Olha.
อืม อืม วันนี้จะมาทำอาหารเที่ยงให้ พ่อฮาวี่กิน ทำสไตล์อ่าสไตล์ของเราเองนี่แหละ ทำง่ายๆ อ่า คล้ายๆข้าวบับอะแต่มันก็ไม่ใช่ ทำแป้งนะ ทำแป้งคล้ายๆแป้งโรตี ก็หมักไก่ก่อน เอาหนัง เอาหนังเก็บไว้เจียวน้ำมันไว้ทำข้าวมันไก่ เอาชิ้นไม่ต้องบางมาก เอาชิ้น ที่ว่าฝรั่งกัดแล้วมันรู้สึกว่าเออมันได้กินไก่ อืมฝรั่งเรื่องมากไม่ใช่คนไทย ทำสักสองชิ้นนะ สองชิ้นสามชิ้น อืม แล้วแต่เรา แต่ปกติถ้าทำ เอ่อ กินคนเดียว ให้แฟนกินตอนกลางวันน่ะ ก็จะทำ ทำอกไก่สองชิ้น เพราะเพราะว่าเขาอ้วน อืม สองชิ้นแค่นี้ พอละ แล้วก็เอาไปล้างให้เกลี้ยง อันนี้น้ำมันหอยทำเองนะ ซอส ซอสพร้อมผัดทำเอง ใส่ไปแล้ว มันไม่ค่อย อันนี้มันไม่ค่อยเค็มทำเอง ไม่ค่อยเค็ม ใส่ไปหนึ่งช้อน แล้วก็เคล้าให้เข้ากัน ถ้าเป็นหมักหมูหมักอะไรอย่างเงี้ย เขาใส่เบกกิ้งโซดา ใส่ไข่ ใส่แป้ง แต่อันนี้มันไก่เนาะ ใส่น้ำมัน เกลือ น้ำตาลนิดหน่อย สลัดหอมที่นี่แพงมาก สองต้นสามสิบบาท สลัด ใส่ไก่ลงไป ใส่ไก่ลงไปเนาะ อุ้ย ไก่เยอะแยะเลยอะ แล้วก็ ใส่ กะหล่ำม่วง กะหล่ำขาว หอมหัวใหญ่ แล้วก็ ผักสลัด แค่นี้เนาะ แล้วก็ชีสนะ ชีส ชีสใส่ก่อน ก็ชีสนะ ซอสพริก ซอสพริก made in Fiji ใส่ลงไปแก้เลี่ยน แล้วก็ไอตัวนี้นะ นี่ อุ้ย <laughs> อิ้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วก็ ซอสมะเขือเทศ อุ้ย งำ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  ชีสอีก แล้วก็โปะด้วยไข่นะ โอ้ยอ้วน I don't know you can eat or not because big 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 big
Bigger, bigger.
bigger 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 yeah แล้วก็ ให้ดูตรงนี้ก่อน นี่เนาะ แล้วก็ปิดตูด ก็ข้างนี้ เย้ Chicken wrap for my fat man.
ชิมก่อน น้ำน้ำน้ำ ลองทำดูไม่ยาก ทำง่ายๆ You want me cut not?
Huh?
You want me cut?
Yes, please.
เนี่ย น่ากินไหมอ่ะ น่ากินนะ Up to you.
Eeny, eeny, meeny, miny, mo. Catch a crazy cook by the toe.